วัดภูตะเภาทองนะครับ นี่คือหินภูตะเภาทอง อยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะ นี่เป็นก้อนหินอย่างนี้เลยครับ วัดภูตะเภาทอง อาบอกว่าต้องมาถึงต้องรอด ถ้าไม่รอดก็มาไม่ถึง ครับ ครับ มันต้องรอด <laughs> มาถึงแล้วนะครับ ขอโชคขอลาภกับอาสำราญด้วยนะครับ ครับ สำเร็จแล้วครับ อาพามาแล้วถึงแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ ไปลอดอยู่ตรงนี้ครับ ไปลอดใต้หิน เราต้องรอดนะ มาถึงต้องรอด นะครับ
เหมือนกำลังก่อสร้าง
นี่ครับ เมื่อกี้นี้ลอดผ่านตรงนี้ครับ
ถึงเราจะไม่ถึงตำบลชัยสนแต่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราได้ฝากผลงาน ขอบคุณท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมมาทักทายให้ทราบนะครับ
เจ้าของพื้นที่
ตั้งแต่เริ่มต้นครับ
เป็นผู้แนะนำ
ครับ
กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่ธรรมดา
ดีมากในการเที่ยวชมในการที่มาสักการะตรงนี้
ครับทำให้คนรู้จักบ้านเรารู้จักที่นี่ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมและส่วนมาก
แล้วที่เราเติบโตและก็ที่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ผมว่า ผู้ใหญ่พวงเนี่ยทำด้วยใจทำด้วยความจริงใจ ทำด้วยใจไม่ได้ทำเพื่อมีอะไรแอบแฝงอะไรประมาณนี้
ด้วยความรัก ความศรัทธา
ผมมองนะในมุมมอง
ความรักและศรัทธาที่นี่
ใช
ตั้งแต่เกิดตั้งแต่จำความได้ผมมาเลี้ยงควายที่นี่
่ ว้าวเหรอ
เลี้ยงควายที่นี่ครับต้องมายิงบั้งไฟที่นี่ครับทุกวันครับตอนเป็นเด็กครับ
ว้า ว
นั่นแหละคือความผูกพันครับที่เราเคยอยู่ที่นี่
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กเลยครับไม่ใช่ว่าเพิ่งโตแล้วจะมานะครับตั้งแต่เด็กแล้วอยู่ที่นี่ครับตั้งแต่ยังเป็น
ตกลงรอยพระบาทเราไปเองกันเราไปกันเองได้ไหม น่าจะหลงหรือเปล่า
ไม่หน้านี้ไม่อยากให้ไปครับเพราะว่าตอนนี้ทางมันจะลื่น
อ๋อ
เพราะน้ำไหลแล้วก็กัด
ครับ ครับ
ถ้าเป็นหน้าแล้งจะดี
ครับ
นี่ครับหลุมที่แบบว่า เนี่ย เป็นหลุมธรรมชาตินะเนี่ย นี่คือวัดภูตะเภาทองนะครับ ที่เรียกอย่างนี้เพราะว่ารูปก้อนหินนะมันเหมือน เรือสำเภานะ ก็เลยเรียกวัดภูตะเภาทอง เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย พื้นธรณีวิทยามันจะเป็นปล่องลงไปอย่างนี้นะครับ เหมือนจะเป็น ทันเนลเป็นอุโมงค์นะครับ เชื่อมหากันนะ แต่ว่าไม่รู้ลึกเท่าไหร่นะ จะมีน้ำขังอยู่อย่างเงี้ย ครับ นี่คือแม่ตะเคียนทองนะครับ ฝนกำลังลงเม็ดเลย <laughs> กับ โอ้บรรยากาศ น่าอยู่จังเลย
มันอยู่บนเขามันก็อย่างนี้แหละเน็ตมันเสถียร ถามว่าเป็นฤาษีตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ครับจะเป็น
โอ
อย่างเงี้ยครั้บจะเป็น
ย
บ่อน้ำอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะที่วัดภูตะเภาทองนะครับเนี่ย มันจะเป็น เหมือนอุโมงค์ไหม เป็นทางน้ำผ่านนะดูนะ แต่ว่าเหมือนทางน้ำผ่าน ดูสินะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ
จ้า
เนี่ยวัดภูตะเภาทอง
พอดี ถาม ไม่ถามผู้ใหญ่พวงแล้วถามผู้ใหญ่พวงแล้วบอกว่า เราจะไปดีไหมผู้ใหญ่พวงบอกว่าอย่าไปเลยหน้านี้มันลื่น ทางไปมันลื่นมัน อันตราย
ได้มาถึงวัด
ผู้ใหญ่แกไม่ไปหรอกแกนั่งรับแขกอยู่นั่นคนมาเที่ยวเยอะ
ภูตะเภาทองครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับฝนกำลังลงเม็ด
เยอะ
แต่ก็ไม่หนักนะ
มากับน้องแล้วเนี่ยพาน้องเข้ามา
ครับ
เนี่ยพาน้องเข้ามา เห็นเขาว่าเห็นเขาเป็นคน ธรรมะธรรมโมเหมือน
อ้าวลืมถ่ายเลย <laughs> โอ้ย นึกว่าถ่ายแล้วนี่ นะครับวัดภูตะเภาทองนะครับ นี่คือสระน้ำบกครณีนะ เนี่ย ความมหัศจรรย์ของวัดภูตะเภาทองก็คือ หินอย่างเงี้ยครับ ที่ balance อยู่บน ฐานเล็กๆอย่างเงี้ยฮะแต่ก้อนหินอยู่ข้างบนเนี่ยมัน ก้อนหินใหญ่มาก แต่ว่า สามารถรองรับน้ำหนักของก้อนหิน ก้อนใหญ่นี้ได้นะเนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย นะครับ เหมือนเรือสำเภาเลย ก็เลยชื่อวัดภูตะเภาทองนะครับ นะ
หลวงพ่อเฮ็ดท่องเที่ยวนะเพียง เอาเฮ็ดตรงนี้เฮ็ดท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไม่ก่อนคนมากราบมาไหว้เฮาเฮ็ดท่องเที่ยวคนมากราบมาไหว้
อันนี้ องค์ท้าวเทพพญามุจรินนคราชนะครับ
พอดีหลวงพ่อก็ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดตัวผู้ใหญ่บ้านเที่ยวมันดี กันเลยเดี๋ยวไปเฮ็ดมาครับ ขึ้น ทีมท่องเที่ยวอาจารย์แม่ที่ว่า
ขอไปดู องค์นี้ก่อนนะครับ
ผมเลยคิดว่าอาจารย์แม่ที่เป็นไทย
อันนี้คือวังบาดาลนะเพราะว่า มีน้ำ แล้วก็ มีหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ หลายหลุมเลยนะอยู่ในเนี้ย นะครับ ประมาณนี้นะ ไหน วังบาดาล
ก็ได้ย้อนล้ออัน ปากบิ๊กซี่ทางออกสกลรอบมือเพื่อนลาทางละ ไปข้อตู้โอ้ยอยากได้ตู้เล็กจริงๆเด้ราคามันหลายปานไหน12,000ไม่ ผมมีเงินหมื่นเนี่ยเอาซื้อเอาราคาหมื่นตังไม่ผมแน่ผมมีหยอดเพิ่มเนื้อ ผมจะไปไว้วัดที่นั่นที่
หินฝนยา โอ้ยร่มรื่น ดีจริงๆ นี่คือไกด์กิตติมศักดิ์นะครับคุณพ่อสำราญนะครับ ผู้พามาวัดภูตะเภาทองนะครับ ถ้าไม่มีพ่อสำราญก็ไม่มีทริปนี้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ขับรถไปด้วยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ อย่างสูงนะครับ ไกด์กิตติมศักดิ์ของเราคุณพ่อสำราญขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ Thank you for watching my video. See you again in next video.